สวัสดีค่ะ วันนี้จะพูดเรื่องสบายๆเกี่ยวกับชีวิตและครอบครัวนะคะ จากหนังสือที่ชื่อว่าเปลี่ยนทุกข์เป็นสุขเล่มนี้ค่ะ วันนี้จะพูดชื่อตอนคนที่ไม่สามารถพบคนที่ใช่ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มสวดมนต์กันพร้อมๆกันก่อนค่ะ วจนะแห่งความจริง บทพระธรรมเพื่อสำรวมจิตใจ ในห้วงจักรวาลมีแสง แสงนี้เป็นชีวิตแห่งพุทธะ ด้วยชีวิตนี้มนุษย์จึงได้มีชีวิต ด้วยชีวิตนี้จึงก่อกำเนิดประวัติการ ชีวิตเป็นสิ่งที่เป็นนิรันดร์และเป็นสากล แสงอันเป็นสากลสาดส่องมา ให้ความสว่างทุกหนแห่งทั่วพื้นพิภพ นี่คือแสงสวรรค์ แสงแบ่งเป็นเจ็ดสีดังรุ้ง เชื่อมโยงท้องฟ้ากับแผ่นดิน แผ่ขยายพระเมตตาจิตแห่งพุทธะ สีเหลืองสีแห่งธรรมคือคำสอน สีขาวสีแห่งความรัก คือการช่วยให้รอดพ้นบาป สีแดงสีแห่งความเที่ยงธรรม คือการเอาชนะความชั่วร้าย สีม่วงสีแห่งวินัย คือการบูชา สีฟ้าสีแห่งเหตุผล คือความคิด สีเขียวสีแห่งธรรมชาติ คือความกลมกลืน และสีเงินสีแห่งศาสตร์ คือความพัฒนาก้าวหน้า สีทั้งเจ็ดรวมกันผสาน ส่องสว่างอาณาจักรแห่งพุทธะ อาณาจักรแห่งพุทธะคุ้มครองโดยพระโพธิสัตว์แห่งแสงสีทั้งเจ็ด ที่นี่เป็นแดนแห่งความรักและเมตตา ที่นี่เป็นแดนแห่งปัญญาและธรรมะ อนึ่ง นี่เป็นแดนแห่งจิตวิญญาณ จิตวิญญาณอีกนัยหนึ่งก็คือบุตรแห่งพุทธะ บุตรแห่งพุทธะอีกนัยหนึ่งก็คือมนุษย์ มนุษย์เป็นจิตวิญญาณนี้ จิตวิญญาณคือสติปัญญาความคิดที่ไม่ดับสูญ จิตวิญญาณเป็นพลังงานที่ไม่เสื่อมสลาย จิตวิญญาณเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง กายมนุษย์นี้ก็คือเงาของจิตวิญญาณ ประดุจเรือลำเล็กที่ลอยไปบนกระแสน้ำแห่งเส้นทางชีวิต เพราะเป็นเพียงแค่เรือลำเล็ก หากไร้ผู้บังคับ เรือก็จะลอยไปเกยตื้น ผู้บังคับเรือนี้ก็คือจิตใจ หากจิตใจเกิดผิดพลาด เรือก็จะล่องไปชนหิน แตกเป็นเสี่ยงๆ แต่ทว่ามีบทพระธรรมเป็นประดุจไม้ถ่อเรือ ที่จะช่วยบังคับเรือในกระแสน้ำเชี่ยว ให้เรือล่องไปในเส้นทางที่ถูกต้อง บทพระธรรมก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงธรรม ซึ่งเป็นดั่งขุมทรัพย์อันมหาศาล ขุมทรัพย์มหาศาลนั้นก็คือบทพระธรรมคำสอน บทพระธรรมนั้นเป็นสัจธรรมที่จุดประกายให้กับชีวิตของมนุษย์ เป็นดั่งแก้วผลึกจากพระเมตตาจิต นับแต่บัดนี้ ผู้คนทั้งหลายจะไม่มีผู้ที่หลงทางบนเส้นทางเดินชีวิต มือที่จะช่วยนำทางได้โบกขึ้นแล้ว เพียงก้าวมุ่งตรงไป ตามทิศทางของมือสีขาวนี้ ชีวิตมนุษย์นั้นมิได้จำกัดอยู่แต่เพียงช่วงชีวิตนี้เท่านั้น ในชีวิตของมนุษย์ มีอยู่3ชั้นกาลเวลา คืออดีตกาล ปัจจุบันกาล และอนาคตกาล ถึงแม้อดีตจะผ่านพ้นไปแล้ว แต่ความผิดที่ก่อขึ้นในจิตใจ จะยังคงค้างอยู่ ฉะนั้นจงพยายามเข้าใจผู้อื่น และย้อนทบทวนดูตนเอง ตนและผู้อื่นมิได้แบ่งแยก หากแต่เป็นหนึ่งเดียวกัน ต่างก็เป็นบุตรแห่งพุทธะ ดังนั้นจงมอบความรักต่อกันและกัน ดังนั้นจงเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ดังนั้นจงให้อภัยซึ่งกันและกัน นี่คือหลักคำสอนอันเป็นนิรันดร์ เป็นแสงที่ส่องสว่างความมืดมน ผ่านปัจจุบันและอนาคต ความมืดมนบนโลกนี้เป็นนรก ความมืดมนของโลกหน้าก็เป็นนรก ในเมื่อข้าพเจ้าทั้งหลายได้ลงมาสู่โลกนี้ นั่นคือดวงอาทิตย์แห่งสัจธรรมได้ขึ้นแล้ว ดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นอยู่ณเวลานี้ เป็นแสงที่ส่องสว่างอนาคต นำทางไปสู่ดินแดนแห่งพุทธะ จากนี้ต่อไป บนโลกนี้จงปราศจากความแตกแยก บนโลกนี้จงปราศจากความหวาดระแวงต่อกัน บนโลกนี้จงปราศจากการกระทำสิ่งเลวทราม บนโลกนี้จงปราศจากจิตวิญญาณชั่วร้าย ในโลกหน้าจงปราศจากปีศาจชั่วร้าย จงเป็นโลกแห่งอุดมคติ มาถึงยุคยูโทเปีย ผู้คนทั้งหลาย รักกันและกัน มีน้ำใจต่อกันและกัน เชื่อถือต่อกันและกัน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ล้วนเป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ผู้บอกกล่าวและส่งต่อสารนี้ แสงสว่างเท่านั้นที่คงอยู่จริง ความรักเท่านั้นที่คงอยู่จริง สัจธรรมเท่านั้นที่คงอยู่จริง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ผู้เป็นโพธิสัตว์แห่งแสงสว่าง ซึ่งมาผสานแรงร่วมกัน ผนวกพลังกันและกัน ขอปฏิญาณณที่นี้ว่าจะตั้งอยู่บนจิตอันเป็นกุศล และดำเนินชีวิตในวิถีทางตามพระธรรมคำสอน คำอธิษฐานต่อพระผู้เป็นเจ้า ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า เอลคันทาเร ท่านผู้เป็นต้นกำเนิดแห่งเหล่าแสงสว่าง พลังทั้งมวล ปัญญาทั้งปวง และความรักทั้งหลาย โปรดประทานแสงสว่างให้เราด้วยเถิด โปรดประทานพลังให้เราด้วยเถิด โปรดประทานปัญญาให้เราด้วยเถิด โปรดประทานความรักให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า พระบิดาของเรา โปรดคุ้มครองโลกซึ่งเป็นดวงดาวแห่งความรักนี้ด้วยเถิด โปรดคุ้มครองเราให้พ้นจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดประทานหนทางสู่อนาคตให้เราด้วยเถิด ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้า ขอขอบพระคุณสำหรับแสงสว่างที่ท่านประทานให้เรา ขอขอบพระคุณท่านด้วยใจจริงของเรา คำอธิษฐานต่อเทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ข้าแต่เทพผู้คุ้มครองและเทพผู้ชี้ทาง ผู้ซึ่งสถิตอยู่ในดวงจิตเบื้องลึกของข้าพเจ้า ผู้เป็นแหล่งน้ำแห่งชีวิต ผู้เป็นแสงแห่งความหวัง ผู้เป็นแหล่งที่มาแห่งปัญญา ผู้เป็นเกราะป้องกันแห่งความกล้าหาญของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าใคร่ขอวิงวอนท่าน ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าบำเพ็ญเพียรตนด้วยเถิด ทุกๆวัน โปรดจงช่วยข้าพเจ้าขัดเกลาจิตใจด้วยเถิด ทุกๆวัน ได้โปรดให้แรงบันดาลใจในสิ่งที่ดี แก้ไขหนทางเดินชีวิตให้ถูกต้อง และคุ้มครองข้าพเจ้าจากสิ่งชั่วร้ายทั้งปวงด้วยเถิด โปรดช่วยชี้ทางให้แก่ข้าพเจ้าในทุกๆวัน เพื่อชักพาชีวิตของข้าพเจ้าให้ดียิ่งขึ้นไปด้วยเถิด ขอขอบพระคุณท่าน สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวค่ะ แล้วก็เป็นแง่มุมของคนที่กำลังตามหาคนที่ใช่อยู่นะคะ มาจากหนังสือเปลี่ยนทุกข์เป็นสุขค่ะ ในนี้จะมีทั้งหมด 28 เคสนะคะ ว่าเราจะดีลกับความทุกข์ยังไงเพื่อ ก่อให้เกิดความสุขได้ค่ะ แล้วก็วันนี้ขอออกตัวเลยนะคะว่าเปิดสุ่มมาแล้วก็จะได้บทนี้ค่ะ ซึ่งก็น่ารักดีค่ะ เป็นแง่คิดเกี่ยวกับความรักนะคะ ลองไปฟังกันดูค่ะ การแต่งงานเหมือนการรวมบริษัท ผมคิดว่าผู้หญิงที่ไม่สามารถหาคนแต่งงานด้วย ต้องเป็นปัญหาใหญ่มาก และเป็นปัญหาของใครหลายคนทั่วประเทศ ผมคิดว่าคนที่มีปัญหานี้ ดูเหมือนจะพยายามหลีกเลี่ยงการแต่งงานให้มากที่สุด ดูผิวเผินแล้วท่าทางของพวกเธอจะตามหาความสุข แต่เมื่อดูจากการกระทำแล้วจะเห็นได้ชัดว่า ความจริงพวกเธอจะลุ่มหลงกับความโชคร้าย และทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้ใครมาแต่งงานด้วย พวกเธอจะยึดติดกับความผิดพลาดในอดีต และรักษามันไว้ในใจราวกับว่ากำลังกกไข่แห่งความทุกข์ ทำให้มันอบอุ่น และรอเวลาให้มันฟักออกมาเป็นความหายนะของจริง ผมคิดว่าผู้หญิงสาวควรคิดถึงการแต่งงานเหมือนเป็นอาชีพอีกอย่างหนึ่ง มีหลายคนคิดว่าตนจะต้องพบเนื้อคู่ในอุดมคติ คนที่ใช่จะต้องปรากฏตัวหากพวกเธอรอนานพอ แต่พวกเธอกลับจู้จี้เกินไป และพบว่าตัวเองได้ปล่อยความเยาว์วัยลอยผ่าน และไม่ได้อยู่ในวัยที่จะแต่งงานได้อีกแล้ว ดังนั้นผู้หญิงจึงควรคิดถึงการแต่งงานเหมือนงานอีกรูปแบบหนึ่ง หากคุณมองหางานก็ต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่าง เช่น อายุ การศึกษา สุขภาพ ความแข็งแรง ความสามารถทางภาษา และหมายความว่าไม่ใช่ทุกบริษัทจะต้องการจ้างคนคนเดียวกัน ไม่ว่าคนคนหนึ่งจะมีพรสวรรค์เพียงใด แต่จะมีบริษัทเดียวที่ต้องการจ้าง ในขณะที่บริษัทอื่นอาจคิดว่าคุณไม่เหมาะสมกับตำแหน่ง เช่นเดียวกับงานอื่นๆ การจ้างงานก็ถูกกำหนดด้วยอุปสงค์อุปทาน แม้ว่าคุณอาจไม่รู้ แต่มีบริษัทสักแห่งที่ต้องการจะจ้างคุณ อายุเป็นประเด็นที่สำคัญอีกอย่าง คนที่ไม่ได้เข้ามหาวิทยาลัยทันทีที่จบจากโรงเรียน หรือคนที่หยุดเรียนไป2 ปีตอนยังเป็นนักเรียน จะรู้สึกว่าหางานยากกว่าคนที่จบการศึกษาตอนอายุ 22 เช่นเดียวกันเมื่อบริษัทมองหาพนักงานหญิงเขาจะมักจะคิดว่าจ้างเด็กที่จบมัธยมปลาย ดังนั้นจึงจะมีหญิงสาวจบมหาลัยมาสมัคร ดังนั้นถึงจะมีหญิงสาวที่จบมหาลัยมาสมัคร บริษัทก็จะไม่รับเธอ เธออาจรู้สึกว่าไม่มีเหตุผลเลย การเรียนจบมหาลัยทำให้เธอไม่เหมาะกับงานนี้ในที่สุด แต่บริษัทก็มีเหตุผลของตนเองเช่นกัน เพราะพนักงานหญิงคนอื่นๆ อาจอายุเพียง 18 หรือ 22 ดังนั้นหากบริษัทรับคนที่จบจากมหาวิทยาลัย เธอก็จะเข้ากับคนอื่นไม่ได้อยู่ดี พวกเขาอาจไม่มีงานที่ต้องการคนจบปริญญา หากเป็นเช่นนั้นไม่ว่าผู้หญิงคนนั้นจะโมโหมากเพียงใด บริษัทก็จะไม่จ้างพวกเธออยู่ดี เป็นเรื่องยากที่จะพบบริษัทที่ถูกใจ ฤดูกาลหางานก็จำกัดมาก และท้ายที่สุดคนส่วนใหญ่ก็จะยอมเข้าบริษัทใดก็ได้ที่ยอมรับพวกเขา จำนวนคนที่ได้เข้าบริษัทที่ตนเลือกจึงไม่จำเป็นต้องสูงเสมอไป แม้ว่าฤดูล่างานจะจำกัดมาก หลายคนกลับรู้สึกว่าการแต่งงานเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนใดก็ได้ในชีวิต และพวกเธอจำต้องใช้เวลาให้มากเท่าที่ต้องการในการหาคู่ครอง แต่คุณควรคิดว่าการแต่งงานเหมือนงานอีกงานดีกว่า คุณควรพิจารณารูปลักษณ์ภายนอกและภูมิหลังของครอบครัว จากนั้นก็ตัดสินใจว่าควรจะแต่งงานเมื่อไหร่ หากตัดสินใจว่าตนเองเหลือเวลาอีกแค่ปีเดียว คุณก็ควรยอมรับคำขอแต่งงานใดก็ได้ในช่วงนั้น คุณไม่ควรมองให้สูงจนเกินไป สามีในอนาคตของคุณคือคนที่เป็นฝ่ายจ้างคุณ เขาจะเป็นคนจ่ายเงินเดือนและดูแลคุณไปตลอดชีวิต หากคุณยอมรับข้อเสนอ แต่หากคุณปฏิเสธ คุณก็ควรคิดว่ามันเป็นเพียงการทดสอบเข้างานอีกครั้ง ทุกคนต้องถูกปฏิเสธกันทั้งนั้น ขณะหางานหากพวกเขาสมัครไป10บริษัท พวกเขาก็ไม่จำเป็นจะได้เข้าทำงานทั้ง10บริษัท ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นใคร พวกเขาต้องผิดหวังด้วยกันทั้งนั้น ดังนั้นหากแฟนของคุณบอกว่าเขาไม่อยากแต่งงานกับคุณ หรือคุณอาจถูกปฏิเสธเมื่อพ่อแม่พยายามหาคู่ให้ คุณก็ควรบอกตัวเองเพียงว่าคุณไปสัมภาษณ์งานกับบริษัทหนึ่ง แต่มันไม่เหมาะกับคุณ คุณต้องลืมเรื่องนั้นไปเสีย และมองหาคู่ครองคนอื่น แค่เพราะบางบริษัทไม่รับคุณ คุณก็ไม่ควรคิดว่าตนเองไร้ค่าหรือไม่เอาไหน ไม่มีประโยชน์ที่คุณจะใช้เวลาเดินรอบสระหรือนั่งริมแม่น้ำและเศร้าซึม แต่คุณต้องตระหนักว่าอีกฝ่ายก็มีความต้องการของตนเอง เหมือนที่คุณมีความปรารถนาของตนเอง เมื่อความต้องการของเขาและความปรารถนาของคุณเข้ากันได้ คุณจึงได้งานทำ ดังนั้นคุณต้องกำหนดฤดูกาลให้ตนเองว่าจะแต่งงานตอนไหน และยอมรับคำขอแต่งงานที่เข้ามาในช่วงนั้น ค่ะ ก็เป็นแง่มุมที่น่าสนใจนะคะว่าการเลือกคู่หรือว่าการแต่งงานก็เหมือนกับการหางานทำนะคะ ก็ ยังไงก็อาจจะ รู้สึกชอบตอนสุดท้ายนะคะที่เหมือนกับว่า ก็เรามีสิทธิ์ที่จะหางานใหม่เท่าไหร่ก็ได้ ก็อย่าเพิ่งไปโศกเศร้ากับอดีตที่ผ่านไปนะคะ ก็ลองคิดว่าชีวิตเริ่มต้นใหม่ได้เรื่อยๆ แต่ก็มี อุปสงค์อุปทานด้วยเช่นกัน ยังไงก็ถือว่าวันนี้เรียนเรื่อง สนุกๆนะคะ แล้วก็ ลองคิดดูว่าเข้ากับตัวเองได้ขนาดไหนค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกๆท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ